ทันได้เบิดอยู่จ้ะ พ้อเห็ดอีกแล้วจ้ะ หมู่เดียวกันเลยค่ะพี่น้อง ตอนนี้สาวลินดาก็ทันได้เก็บเบิดจ้ะ สวัสดีค่ะ พบกับช่องลินดาพาลุยค่ะ มื้อนี้สาวลินดากับพาพี่น้องมาหาเห็ดดอยเก่าเด้อค่ะพี่น้อง มาหาเห็ดเมื่อวานนี่สาวลินดาก็ได้สองตาค่ะ มื้อนี้ก็มาลุ้นมาหานำกันค่ะว่าเฮาสิหมานบ่มื้อนี้ มื้อนี้คนมาหลายค่ะพี่น้อง จะได้เห็ดหลายปานใดเนาะค่ะ ถ้าจั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวลินดาแหน่เด้อจ้า ค่ะ จั่งใดก็ไปลุยนำกันค่ะ ค่ะพี่น้อง มื้อนี้สาวลินดาก็มาฮอดป่าแล้วเด้อจ้ะ มื้อนี้ก็มาฮอดก็พ้อเห็ดเลยค่ะพี่น้อง มื้อนี้คนหลายหลาย มื้อนี้ป่าแตก พ้อเห็ดดอกแรกแหกหมานของสาว พ้ออีกจ้ะ เป็นหมู่เดียวกันพี่น้อง จะห่างๆแหน่เด้อมื้อนี้ คนหลายจ้ะ เมื่อวานก็หาแถวนี้แหละจ้ะพี่น้อง มื้อนี้คนหลายอีหลีมื้อนี้ สองรถปิกอัพ สามรถปิกอัพเลยมื้อนี้ ทั้งมอเตอร์ไซค์ทั้งรถปิกอัพมื้อนี้จ้ะพี่น้อง สิหมานบ่น้อมื้อนี้ เมื่อวานมื้อนี้สาวลินดาก็มาหาเบิ่งหม่องเก่าเด้อพี่น้อง เมื่อวานนี้พ้อหลาย มื้อนี้สาวลินดาก็เลาะเบิ่งอีกจ้ะ โอ้ยเด้อพี่น้อง กำลังบานก็มี กำลังใหญ่กว่าเก่าไหมพี่เดือน เมื่อวานมันน้อยนะ เพิ่นก็พ้ออยู่แต่ว่าเพิ่นห่างๆ พุ่นนะ เมื่อวานนี่กำลังงามๆ พอดีแกงเลยพี่น้อง
เพราะว่าเขาบ่มี
ห่าง บ่ไปไกลปานใดแล้ว เขาก็ย่างกลับไปพุ่นละโค้ง พ้อเห็ดอีกเด้อพี่น้อง ป๊าด ดอกใหญ่ละพี่น้อง เมื่อวานนี่ดอกน้อยๆจ้ะ มื้อนี้เริ่มใหญ่ละ เริ่มใหญ่แล้วเนาะ มื้อนี้ใหญ่ละ พอดีเลยพี่น้อง เมื่อวานนี่ดอกน้อยโพด มื้อนี้มีแต่รุ่นบิ๊ก บานเด้อพี่น้อง ดอกน่ากินมากเลยพี่น้อง พ้อเรื่อยๆ เลยจ้ะ เอาอีกแล้วจ้ะ โอ้ หัก เกือบหัก เอาอีกจ้ะพี่น้อง เมื่อวานนี่มีแต่หมู่ใหญ่ๆ มื้อนี้ก็มีอยู่จ้ะ แต่ว่าก็บ่เป็นหมู่คือเมื่อวานเนาะค่ะพี่น้อง ก็พอเห็นอยู่จ้ะ เดี๋ยวก็ไปลุ้นต่อ อากาศบ่ดีนำ เลยบ่ไปเลย กับเจ้าของกับเมื่อยนำนะ ว่าสิไปอยู่ มาพี่น้องนะ เมื่อวานนั้นมีจุ่มๆ เด้อ มื้อนี้เริ่มบานแล้วจ้ะ เป็นหมู่พี่น้อง แต่ว่าบ่ได้เกิดติดกันจ้ะ แต่ว่าอ้อมๆ กัน เกิดอ้อมๆ กันเด้อพี่น้อง พ้ออยู่ พ้อเรื่อยๆ อยู่เด้นี่ พี่น้อง บานโดนแล้ววันนี้ เมื่อวานในค่ำพี่น้อง สาวลินดาก็เก็บได้สองตาเมื่อวาน พี่น้อง พออีก นี่ก็แม่นเด้อพี่น้อง หมู่เดียวกันนะจ๊ะ นี่เข้ามาก็บ่ผิดหวังพี่น้อง พ้อ มากับพ้อเลยเด้อจ้ะ นี่ก็แม่นเด้อจ้ะ เห็ดเผิ้งขาวเด้อพี่น้อง แซ่บ บ่เละจ้ะ นึ่งก็บ่เละเด้อนี่ แกงก็บ่เละจ้ะ นี่ก็แม่นจ้ะ เอาอีกแล้วจ้ะ นี่ก็แม่นแล้วจ้ะพี่น้อง ทันได้ไปไสเด้อตอนนี้พี่น้อง สาวลินดามาฮอดก็จอดรถกับพ้อเลยจ้ะ พ้อเห็ดเลยค่ะพี่น้อง ขอเด้อจ้ะพี่น้อง เผิ้งขาวเด้อจ้ะ เกิดอยู่ป่าหญ้าพี่น้อง พี่น้อง ดอกกำลังดีเลยพี่น้อง ตอนนี้ เผิ้งหางพี่น้อง กำลังขึ้นเลยจ้ะ ดอกงามเลยดี พ้อเห็ดเผิ้งอีกแล้วจ้ะ เห็ดเผิ้งหางนกยูงค่ะ งามงาม แม่นจ้ะ อยู่ใกล้ๆ กันค่ะพี่น้อง พ้ออีกแล้วจ้ะพี่น้อง อยู่ใกล้ไล่เลี่ยกันเลยค่ะพี่น้อง บ่เป็นจุ่มเลยจ้ะ เห็ดเผิ้งกำลังเกิด เห็ดเผิ้งหางนกยูงพี่น้อง งามๆ เลยเนาะ เป็นตาแซ่บจ้ะ แกงก็ได้ ถืกฝนพี่น้อง เมื่อคืนนี่ฝนตกแฮงจ้ะ ถืกฝนแล้วล่มเบิดเลย อันนี้ก็สาวลินดาก็เหยียบพี่น้อง เอาบ่ได้ บ่เอาแล้วจ้ะตอนนี้ ไปแน่พี่น้อง มันนี่บานเบิด เมื่อวานนี่เอาบ่เบิดพี่น้อง มันป่าใหญ่เนาะ นี่สาวลินดากับมานำกันสี่คนพี่น้อง เก็บได้คนละสองตาก็ยังบ่เบิดอยู่ มันหลาย เมื่อวานนี่คนทันได้ฮู้ปานใดจ้ะ มันนี่เต็มป่าเลย มันนี่คนนะ คนเต็มป่า บานเบิดเอาโลด นี่ก็บ่เอาจ้ะ เปื่อย พี่น้อง งามอีหลี อันนี้ก็แม่นเด้อจ้ะ โอ้ย มด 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 มดแดง บานเบิดเลยจ้ะมื้อนี้ โถ่ เก็บเห็ดเมื่อวานหลายอีหลี ป่าหญ้าเด้อจ้ะ น้องหลาย เอาหลายอีหลี โถ่ เห็ดถืกฝนค่ะพี่น้อง ก็จะบ่งามปานใดจ้ะ แต่ว่าก็แข็งอยู่เด้อพี่น้อง แข็งดีอยู่จ้ะ สาวลินดาก็ได้เก็บไปหนึ่งแล้วจ้ะ โถ่ โพดโพพี่น้อง มาแป๊บเดียวจะเคิ่งตาแล้วพี่น้อง เห็ดตอนนี้ หัวเป็นหมู่ใหญ่ อันไหนเฒ่าก็บ่เอาเด้อจ้ะ อันไหนถืกฝนก็บางดอกก็จะช้ำแน่จะบ่เอา อันไหนดอกแข็งก็จะเอาอยู่จ้ะ อ๋อ เห็ดเผิ้งขาวอีกเด้อพี่น้อง ทันได้เบิดอยู่เด้อจ้ะ หมู่ใหญ่ดี ทันได้เบิดอยู่จ้ะ แต่ว่ามื้อนี้ก็มีแต่บานเบิดเลยจ้ะ จูมก็จะน้อยลง นั่นนะ เป็นหวีเลยพี่น้อง เมื่อวานนี่เอาบ่เบิดจ้ะ หลาย เมื่อวานกัน หลายอีหลีพี่น้อง ขึ้นใหม่ก็มีเรื่อยๆ พี่น้อง มันกำลังขึ้นใหม่จ้ะ น้อยๆ ก่อนพี่น้อง ปาด บัดนี้ หมานอีหลี หมานเห็ดบานเด้อพี่น้อง มื้อนี้ มื้อนี้เห็ดออกสู่ดอยเด้อจ้ะพี่นี่ มื้อนี้เห็ดออกสู่ดอยเลยค่ะพี่น้อง แถวบ้านนี่สาวลินดา เห็ดละโงกก็เริ่มออกแล้วจ้ะ มื้อนี้สาวลินดาก็จะมาเอาหม่องเก่าก่อนพี่น้อง เพราะว่าเมื่อวานนี่พ้อหลาย มื้อนี้ก็มาก็พ้ออยู่เลยจ้ะ เอาไปเข้ามานี่ก็เกือบเคิ่งตาแล้วพี่น้อง เพิ่งมาฮอด หมู่เดียวเด้อพี่น้อง ทันได้เบิดอยู่จ้ะ สาวลินดาทันได้ไปฮอดไสอยู่มื้อนี้ มื้อนี้ก็เอาตาเดียวมาคือเก่าเด้อพี่น้อง เอาตะกร้าใหญ่มาพี่น้องมื้อนี้ นี่ก็จะเต็มตะกร้าแล้ว มันจะได้กลับบ้านเร็วพอพี่น้องมื้อนี้ ว่าบ้านไกลค่ะพี่น้อง สาวลินดาก็ขี่รถเครื่องมาเด้อมื้อนี้ก็ มากับย่าคนละคันจ้ะ เผิ้งขาวบานแหม พ้อเห็ดเผิ้งบานหลายเลยนี่ ก็เลยนั่งเก็บอยู่นี่แหละ นี่บ่เอาเลยจ้ะ เริ่มเป็นราแล้ว ถึงน้ำฝนแล้วเป็นราค่ะพี่น้อง นี่เอาได้อยู่จ้ะ หมู่เดียวกันเลยค่ะพี่น้อง แต่ก็ทันได้เก็บเบิดจ้ะ หมู่เดียวเกือบจนเคิ่งตาแล้วพี่น้อง ตอนนี้จะเลยเคิ่งตาแล้ว จะเลยเคิ่งตะกร้าแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง หมู่ใหญ่ หมู่ใหญ่อีหลีมื้อนี้ เถอะ ถ้าจูมก็บ่เต็มอยู่พี่น้อง อันนี้มันบานก็เลยเกือบเต็มตาแล้วจ้ะ บ่เอาก็เสียดายเนาะค่ะพี่น้อง มีแต่ดอกบานๆ โอ้ นี่ก็ดอกน้อยพี่น้อง บ่แข็ง ต้มน้ำร้อนล้างพี่น้อง ผสมน้ำอุ่นเนาะค่ะ ล้างสะอาดแป๊บเดียวค่ะ แข็งเด้งดีงามพี่น้อง สาวลินดาเฮ็ดเมื่อคืนนี่ ต้มน้ำร้อนผสมน้ำเย็นเนาะค่ะ ล้างเห็ดสะอาดไวๆ พี่น้อง อันนี้เบิดพี่น้อง หมู่เดียวกันนะคะนี่ สาวลินดาพ้อนะ เกือบเต็มตาแล้ว มีแต่เห็ดหมู่เดียวกัน หมู่เดียวด้วยจ้ะ เห็ดกะสิมุน โอ้ย มดกะหลายจ้ะพี่น้อง มดหลายอีหลีจ้ะ ฝนตกยิ่งมดหลายด้วยจ้ะ มด มดหลายหลาย มื้อนี้ก็พ้อหลายดอกอยู่เด้อจ้ะ มีแต่ดอกงามๆ พี่น้อง กำลังขึ้นก็มีเด้อพี่น้อง พี่น้อง มื้อนี้บานเบิดมื้อนี้เนาะ งานไซเดียวเด้อพี่น้องมื้อนี้ เห็ดจูมบ่ค่อยได้เด้อจ้ะมื้อนี้ สาวลินดาก็จะหมานเห็ดบาน พ้อเห็ดอีกเด้อจ้ะ อันนี้เป็นราเด้อจ้ะ เผิ้งพี่น้องกำลังเกิด ค่ะพี่น้อง นี่นะ งามอีหลี ย่าเพิ่นเอิ้น สาวลินดาก็บ่ได้ลงมาจ้ะ อยู่ป่าหน่อไม้ มีแต่ดอกงามๆ นี่ก็แม่นเด้อจ้ะ อันนี้ก็แม่นเด้อจ้ะ หืม ยังก่อนยายเดือน พอเห็นอยู่นี่กะ มานี่ พี่น้อง หมานๆ มานี่ นี่ก็แม่นเด้อจ้ะ แม่นเด้อพี่น้อง อันนี้ก็แม่นจ้ะ เนาะ สะออน <laughs> บานเอาเบิด มัน เอาอยู่พี่น้อง บานก็เอาเด้อจ้ะ เสียดาย มันแข็งเนาะ ก็เลยเอา
เจ้าสารนั่นมันเป็นๆ เนาะ ตาสารหยังเนาะ
จ้ะ คือกันล่ะ แล้วก็บ่เอา แต่ว่าข้างล่างมันถืกฝนหลาย อันนี้มันอยู่บนสันดอยพี่น้อง ก็บ่เหลวปานใดพี่น้อง อันนี้งามเด้อจ้ะ สีก็คนละอย่างกันเลยจ้ะ ดอกแม่ งามอีหลีพี่น้อง บนนี้ก็แม่นค่ะพี่น้อง ข้างบนก็แม่นเด้อจ้ะ เอาเก็บก่อนพี่น้อง นะพี่น้องมึงนะ โอ้ย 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 ยุงหลายพี่น้อง เพราะว่าเมื่อคืนนี่ฝนตกเบิดคืนจ้ะ มื้อนี้ยุงก็เลยเต็มเลย ดอกนะ มีงามๆ พี่น้อง ค่ะพี่น้อง สาวลินดาก็ได้เห็ดเต็มตาแล้วเด้อจ้ามื้อนี้ ค่ะ อย่างไรก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้สาวลินดาแหน่เด้อจ้า ค่ะ ส่วนคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกการรับชมค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ที่ติดตามสาวลินดาด้วยค่ะ ที่มอบกำลังใจให้ค่ะพี่น้อง ค่ะ ส่วนคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ เจอกัน EP 2 ค่ะพี่น้อง